สวัสดีครับ อยู่กับผมทีโตโต้คาร์นะครับที่สาขาบางบัวทองวันนี้ก็มีรถเก๋งนะครับ B segment มานำเสนอนะผมคันนี้นะครับผ่อนไม่เกิน หกพัน บาท เป็นตัว Toyota Vios ครับผม หนึ่งจุดห้า E รถปี สองพันสิบแปด โฉม Minor Change แล้ว เป็นอีกหนึ่งคันนะผมที่มาพร้อมกับราคาประหยัด แล้วก็อัตราการผ่อนเนี่ยนะครับสบายกระเป๋าเลยนะครับและที่สำคัญเป็นรถสวยคัดสภาพเกรด A ในส่วนของออปชันคันนี้ก็ถือว่าให้มาเพียงพอนะผมสำหรับการใช้งานนะครับเริ่มจากด้านหน้าคันนี้จะได้เป็นแบบไฟฮาโลเจนนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับในส่วนของด้านข้างครับคันนี้จะได้ล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า เดิมโรงงานนะผมมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่า ดี บี อี เจ็ดสิบ นะครับและที่สำคัญเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ลูกค้านะครับผมซื้อไปสามารถใช้งานได้อีกประมาณ สามถึงสี่หมื่นโลเลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุด ห้องโดยสารด้านในครับผมตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับเบาะที่ได้ปกติแล้วตัว E จะได้เป็นตัวเบาะผ้าเนาะนะครับวันนี้โตโต้คาร์จัดให้นะผมเบาะหนังนะครับเต็มรูปแบบเลยนะครับผมใหม่ๆเกรดเดียวกับโรงงานโตโยต้าเลยนะครับพวงมาลัยเป็นรูปแบบ สาม ก้านครับผมเครื่องเล่นมีเดียเป็นจอ สอง ดินนะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้แอร์ manual ครับผมปรับใช้งานสะดวกนะครับอ้าวใครสนใจนะครับวันนี้โตโต้คาร์ขายอยู่เพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจติดต่อมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด แปด ห้า ห้า หก หก หรือเข้ามาทดลองขับได้ครับ มาชมกันจริงได้ search Google Maps พิมพ์คำว่ารถมือสองโตโต้คาร์สาขาบางบัวทอง แล้วพบกันครับ